สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู สี่สหายพากันกรอบนะคะ ตัวหลักก็คือเผือกนะคะ เผือกคลุกกับแป้งแล้วเอาเอามาทอดนะคะ แล้วเราก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มเหมือนอาหารเจนะคะ แต่เมนูนี้เราใส่ไปอีกสามสหายค่ะ ก่อนอื่นเรามาคั่วถั่วเลยนะคะ คั่วเพื่อจะเราจะไปทำน้ำจิ้มน้ำมะขามนะคะ ที่จะจิ้มกับสี่สหายกรอบนี้นะคะ มีเครื่องประกอบดังนี้นะคะ มีถั่วลิสงนะคะ เราเอาไปแช่น้ำสักสามสิบนาทีนะคะ มีน้ำตาล น้ำตาลปี๊บ ถั่วคั่วเมื่อกี้นะคะ มีแครอท หัวKålerabi มีน้ำตาลทราย มีน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสแช่เย็นค่ะ มีเผือก ก็มีผักที่เป็นหัวนะคะ เราสามารถเอามาขูดแล้วเอามาชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูที่คล้ายอาหารเจค่ะ เป็นอาหารว่างที่น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ผักที่เป็นหัว เราลองเอามาขูดเป็นเส้นๆ แล้วเอามาคลุกแป้งทอดดูนะคะ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มที่ทำด้วยน้ำมะขามนะคะ อันนี้Kålerabiเราซอยให้เป็นเส้นๆตามที่เราซอยเผือกค่ะ เราขูดเผือกขูดแครอท ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแป้งที่เราตวงสัดอัตราส่วนไว้นะคะ เราก็เอาผสมกับเกลือนิดหน่อยนะคะ เราค่อยๆหยอดน้ำปูนใสลงไปค่ะ น้ำปูนใสนี้เราต้องเอาไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ ในอัตราน้ำปูนใสนะคะ อัตราส่วนอยู่ที่ สาม เดซิลิตรกับแป้งนะคะ เราค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ เราอย่าเททีเดียวหมดนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเป็นเม็ดนะ หลังจากนั้นเราก็เอาผักทุกชนิดนะคะ มาคนกับแป้งนะคะ ใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ ถั่วลิสงที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้จนนิ่มแล้วก็คนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาทอดได้เลยค่ะ ทอดแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ น้ำจิ้มมะขามก็ทำง่ายๆนะคะ คั้นน้ำมะขามนะคะ แล้วก็เอาไปต้มกับน้ำตาล น้ำตาลปึกน้ำตาลมะพร้าวสองก้อนนะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ เกลือช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็จะได้รสชาติพอดีค่ะ เคี่ยวให้ ให้ให้เข้มงวดสักหน่อยนะคะ เคี่ยวหมายถึงว่าให้น้ำมะขามเหนียวเหนียวสักหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็เอามาใส่ถั่วลิสงนะ ใส่ถั่วลิสงป่นที่เราคั่วไว้นะคะ ถ้าใครอยากเติมพริกป่นก็เติมตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเติมพริกป่นเราก็ทานแบบเปรี้ยวหวานแบบนั้นนะคะ เป็นอาหารว่างที่ทำง่ายๆนะคะ หาผักในในห้องครัวหาผักในตู้เย็นมาทอด แล้วเราก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ เป็นอาหารง่ายๆค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ สี่สหายพากันกรอบค่ะ เมนูของว่างที่อร่อยอร่อยน่าทานนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และฝากกดติดตามเพื่อ จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ